โอ้โหเรียบร้อยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาโม Channel นะฮะ ที่เดินข้ามถนนไปนะฮะเห็นปลาไซส์ใหญ่อยู่2ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะลองข้ามไปดูกันนะฮะ ว่าปลาจะยังอยู่หรือเปล่านะครับ ถนนอยู่หน้าบ้านเรานี่เองนะฮะ จะลองเดินไปดูนะฮะ เห็นตัวใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้ไปแล้วนะฮะเมื่อกี้ จังหวะเดินข้ามมานะฮะ ตัวเบิ่มเลยนะครับปลา น่าเสียดายนะครับปลาน่าจะหนีลงมาตรง แอ่งเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวจะลองเดินดูแล้วกันนะครับ เพราะน้ำเพิ่งลดใหม่ๆนะครับปลาก็น่าจะตกค้างอยู่ตามแอ่งตามอะไรนะฮะ ลองเดิน ลุ้นดูนะครับว่าจะมีตัวให้ยิงหรือเปล่านะครับในกอไม้นี่แหละฮะ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เรียบร้อยฮะ โอ้ โอ้โห น่าจะพันกิ่งไม้ น่าจะต้องลงไปเอานะครับ ตัวนี้ ลงน้ำปุ๊บลูกดอกหลุดเลยนะฮะ ได้สวยอยู่ครับ ถือว่าไซส์สวยอยู่นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้เจอ 2-3 ตัวนะฮะ ตีน้ำขุ่นๆ ปลาก็จะอยู่กันเป็นแอ่งๆนะครับ ไม่รู้หลบเข้าไปใต้ ต้นไม้หรือว่า น่าจะถอยตามน้ำมานี่นะ สุดนะ ต้องอาศัยเดินหาเอานะ เช้านี้ลมแรงมากเลยนะครับ แรงกับพายุเข้านี่ถือปืนนี่คือปืนนี่โยกตามลมเลยนะครับตอนนี้นะฮะ โอ้ปลาวิ่งเข้าท่อบานเลยนะ อุ้ย วิ่งเข้าท่อบานเลยนะตรงนี้ แต่ไซส์มันแบบ ไม่ได้ใหญ่แบบ เป้งมากนะฮะ วิ่งกันค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแต่ว่า ยังไม่เห็นแบบใหญ่จัดๆนะครับ เดี๋ยวเราลองย้อนดูนะฮะ จะเจอตัวบ้างไหมนะครับ เจอปลานิลนะฮะ เป็นเงาลางๆเดี๋ยวต้องรอมัน เข้าชายๆก่อนนะฮะ เห็นตัวแล้วนะอุ้ย ไม่ทันนะฮะ ปลาว่ายลงมา ตรงน้ำลึกนะ ปลามันก็ไวมากนะ เมื่อกี้เห็นตัวแวบเดียวนะ น่าเสียดายเมื่อกี้ เห็นตัวแวบๆนะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ นี่ กองนะ ไม่รู้โดนหรือเปล่านะครับ ที่เสียดายลูกดอกฉลับไม้ขึ้นไปนะครับ จังหวะป่าอยู่ตรงกองไม้พอดีนะฮะ ยิงไปฉลับโดนต้นไม้ขึ้นไปเห็นเลยว่าแนวลูกดอกมัน ไม่ใช่แนวที่ยิงลงไปนะฮะ อุ้ย มัวแต่ห่วงกล้องนะฮะ ปลานิลนอนชายสวยๆเลยเมื่อกี้นี้ เลยยิงไม่ทันเลยนะครับ มัวแต่ห่วงจะเปิดกล้องนะฮะ ไม่รู้ไปตรงไหนอยู่นะ ยิงไม่ทันนะฮะ ที่ปลา มันลอยอยู่ข้างหน้านี่เลยนะฮะ จังหวะหมายตรงนี้มัน ค่อนข้างรกนะครับ ขยับปืนยากนิดนึง แถวนี้น้ำยัง ขุ่นอยู่นะฮะน้ำเพิ่งจะลดเดี๋ยวเราน่าจะรอให้มันใสนิดนึงแล้วค่อยมาซ้ำนะครับ ปลามีตัวแน่นอนฮะเดิน เจอเยอะแต่ว่า จังหวะเจอปุ๊บมันก็วิ่งหนีลงน้ำขุ่นนะฮะ ก็ยิงไม่ทันนะ ยังไงเดี๋ยวกลับมาซ้ำกันใหม่นะครับสำหรับหมายนี้เดี๋ยว ลองไปดูอีกหมายนึงก่อนละฮะว่าพอมีตัวไหมนะครับ มาเก็บหมายนี้ต่อนะครับพอมีตัวนะฮะ ตอนนี้ลมแรงมากเลยครับ ไม่รู้จะยิงได้หรือเปล่าโอ้โหดู ลมกระโชกแบบ สุดๆไม่เคยเจอลมแรงขนาดนี้มาก่อน มีปลาช่อนด้วยนะครับ เล็กนะครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะเก็บพวกปลานิลก่อนแล้วกันนะครับ ขอดูตัวใหญ่ๆนิดนึงนะตอนนี้ ที่เห็นอยู่ไซส์ยังไม่ใหญ่มากนะ ตัวนี้พอใหญ่อยู่นะฮะ ปลามันจะแอบหลบอยู่ตรง หน้าท่อที่น้ำขุ่นๆนะครับ รอจังหวะหันข้างก่อนนะ โอ้ปลาช่อน อยู่ในท่อนะ ยังไม่ยอมออกนะฮะ คือออกมาแล้วครับออกมาแล้ว โอ้ช่อนไซส์สวยอยู่นะตัวนี้ ไม่เล็กเท่าไหร่นะ ปลาช่อนออกมาจากท่อนะครับ มันขึ้น ชายตะลิ่งไปแล้วนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ไซส์ใช้ได้นะครับตัวนี้ โอ้โหไอตัวเล็กนี่ยังไม่ไปไหนเลยนะฮะ บอกยังไม่ไปไหนก็หนีทันทีเลย โอ้โห ไซส์สวยอยู่นะครับตัวนี้ โอ้นานๆจะได้ปลาช่อนนะครับ เข้าหัวเต็มๆนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ โอ้ฝนเริ่มตกซะแล้วนะครับ ไม่รู้จะยังไงเลยนะฮะนี่นู่นครับปลาช่อนนอนอยู่ริมฝั่งนะฮะ นอนอยู่ใต้น้ำนิดๆเดี๋ยวเราจะลองยิงดูนะครับไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะครับ โอ้โห จะไม่โดนครับปลาวิ่งฉิวเลยนะฮะ ฝนเริ่มหนาเม็ดแล้วนะฮะ เดี๋ยวน่าจะต้องพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอฝนเบาแล้วเดี๋ยวเราจะ กลับมาซ้ำใหม่นะฮะแต่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับเช้านี้ ปลานิลหนึ่งแล้วครับปลาช่อนหนึ่งนะฮะปลาช่อนตัวนี้ก็เกือบข้อมืออยู่นะฮะ ใช้ได้ครับตามที่ขีดไม่น่าขาดนะฮะตัวนี้ ก็ เช้านี้ก็คงจะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ